ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน โดยนโยบายดังกล่าวก็จะครอบคลุมการเพิ่มการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ การเพิ่มคุณภาพและประสิทธิภาพของการบริการทางการ ความครอบคลุมหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าในประเทศไทย ได้ขยายพื้นที่ให้ครอบคลุมจำนวนประชากรมากขึ้นอย่างสถิติแห่งชาติ ระหว่างปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากการดำเนินการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เราได้พบว่าครัวเรือนที่ต้องกลายเป็นครัวเรือนยากจน ภายหลังจากการจ่ายค่ารักษาพยาบาล มีจำนวนลดลงค่ะ อย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถครอบคลุมประชากรได้ถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหก ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยในกลุ่มประเทศขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา Organization for Economic Cooperation and Development หรือกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี ซึ่งอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบแปด ค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่านโยบายนี้ยังจะคงเป็นหลักประกันสุขภาพที่ดีที่สุด และเหมาะสมที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนทุกๆคนในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทย และเป็นการปูทางสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้นของโครงสร้างระบบสาธารณสุขอิเล็กทรอนิกส์ รวมไปถึงการดูแลผู้ป่วยที่บ้านค่ะ ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลโดยใช้ระบบ เทเลเมดิซิน พร้อมส่งยาและเวชภัณฑ์ไปยังบ้านผู้ป่วย เพื่อและประวัติการรักษาพยาบาล ไม่ว่าจะเข้ารักษาในที่ใดก็ตาม โดยผ่านการยื่นบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น สามารถทำให้เราได้นำมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ของการบริการการแพทย์สาธารณสุขทั้งในทางตรงและทางอ้อมค่ะ ตั้งแต่การส่งเสริมการป้องกันตรวจวินิจฉัย
เที่ยว
ดูแล
นักท่องเที่ยวต้องมีความมั่นใจที่จะมาท่องเที่ยวในประเทศไทย เป็นนโยบายของท่องเที่ยวปลอดภัยนะครับ ยกระดับความปลอดภัยทางอาหารสถานที่ให้ผู้รับบริการ ยกระดับการเฝ้าระวังสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุขทุกระดับให้มีความก้าวหน้ามีความมั่นคงเป็นวิชาชีพครับ เน้นการเพิ่มศักยภาพการสื่อสารรูปแบบใหม่ นะครับ โดยเฉพาะการแพทย์ปฐมภูมินะครับ Primary Care มีการพัฒนาระบบการแพทย์ทางไกลนะครับ ระบบนัดหมายการพบหมอตรวจเลือดนะครับ ได้มีกระบวนการในการที่จะพัฒนานโยบายผ่านกระบวนการการวิเคราะห์ และพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับ จากกรอบของรัฐธรรมนูญ
ได้แก่จังหวัดแพร่ เพชรบุรี ร้อยเอ็ด และนราธิวาส โดยจะมีโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงอุดมศึกษา กระทรวงกลาโหม โรงพยาบาลเอกชน
เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ สร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปครับ ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมประชุม และให้ข้อเสนอแนะในวันนี้ ผมในนามของรัฐบาล จะเดินหน้าขับเคลื่อนการสาธารณสุขของประเทศไทย ยกระดับบริการสุขภาพด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สร้างระบบสาธารณสุขที่เหมาะสมสำหรับทุกคนบนผืนแผ่นดินไทย ให้ทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง สามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพได้ อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ขอบคุณครับ ครับ
สี่แล้วก็เขตเก้า มีสามทางตอนล่างนะครับ แล้วก็เขตที่สิบสอง อันนี้เฉพาะเครือข่ายของสถานบริการของสาธารณสุขในการทดลองนำร่องนะครับ ส่วนสี่จังหวัดที่เราประกาศไปนั้นนั่นคือเข้าเข้าได้ทุกเครือข่าย ทุกเครือข่ายนะครับ ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ
เชิญท่านประสุครับ
เรียนท่านนายกท่านกรรมการครับ คือ สี่จังหวัดนำร่องเนี่ยเราดูจากความพร้อมใช้ที่ว่าพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเราได้เล็งไว้เหมือนกันนะครับ แต่พอดีมันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระบบ เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ย
เป้าหมายเนี่ยที่ทำงานอย่างเข้มแข็งในการสนับสนุนระบบหลักประกันค่ะดิฉันก็คิดว่าส่วนนี้น่าจะเป็น องค์ประกอบที่จะช่วยสนับสนุนให้การพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยยั่งยืนแล้วก็ มีทิศทางอย่างที่ทางท่านรองประธานและท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขได้ได้เรียนกับที่ประชุมค่ะดิฉันก็คิดว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยจะช่วยทำให้ระบบยั่งยืนแล้วก็ เกิดการพัฒนาไปในทิศทางที่ประชาชนอยากเห็นค่ะขอบพระคุณมาก
ก็คือมีอยู่สองส่วน ส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกับส่วนที่ไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการเชื่อมต่อกัน ซึ่งในส่วนนี้ที่นราธิวาสก็จะมีโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบทเรียนที่เราได้ได้เรียนรู้ว่าจะเชื่อมต่อกันยังไงอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดีอีบอกว่าทำไมนครราชสีมายังไม่ได้เชื่อมเพราะว่ามันมีปัญหาเชิงระบบอย่างนี้งั้นขออนุญาตว่าจะได้มีการไปทำเร่งกันให้เร็วที่สุดนะครับ แต่หลักการคือว่าจะต้องทำให้ทั้งสองระบบเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็สามารถ
การบริการเนี่ยยกระดับนะคะคุณภาพของประเทศนี้ด้วยงั้นก็อาจจะเป็นเรื่องการลงทุนในเรื่องของ กำลังคนทางด้านการศึกษาแล้วเราอาจจะเตรียมกำลังคนชุดใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม อีกรูปครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะ ขอบคุณมากครับ